นาเดียได้ตุ๊กตาอะไร แมวหรือแกะ ตุ๊กตาอะไรลูก หู
ชอบไหม
ชอบไหม นี่ ตา
อุ้ย ให้พ่อดูสิ ว้าวลูกตาน่ารักจัง อุ้ยชอบ
ชอบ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 ใหญ่เลย
หมี
มี
โบเมน
แกะ
ไหนไหนดูดิ
แล้ว
หนาวนี่เดี๋ยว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 นี่ไหม
หนาวอะไร
ไหนตัวไหน ไหนไหนในขามันในขามัน
ในขาดูที่ขาดิ
นาเดีย หู
ในหู
หู
ขา
ขา อ่ะนู่นหันป๊อปป๊อหาป๊อปป๊อ อุ้ย ก็จ่วยแต่ว่า ก็จ่วยจ่วยไม่หันแม่จ่วยจ่วยจ่วยมึงไหนแม่แม่อันนี้มึงให้แม่แม่อันนี้มึงอันนี้มึง เบิ้งเบิ้งเบิ้งให้ตัวไหนตัวไหนตัวไหน อุ้ย ไหนนี่อยู่ไหน ถุงมันอยู่ไหนนาเดีย ถุงมันไปใส่ละ
ขา
ขา โอ้เนี่ยการ์ดมัน ไหน
หนม
หึ
หนม
เหมือนบอบ่แม่นขนม เนี่ยเหมือนไหม น่ารักไหม น่ารักจัง น้องนาเดียชอบ เออ
แกะ
แกะ เออ แกะพะนะ บ่แม่นไม่ใช่แกะตัวนี้บ่แม่นตัวนี้เขาเรียกแกะเอ้ยตา ตาบกลมเอ้ยตาไม่กิ้งไปกิ้งมา นี่ชอบ
น้ำ
อืมอ่ะ นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
หมอน
อืมเออ เป็นเพื่อนนาเดีย จ้า
ยาย
ย่า นาเดียน่ะป๊อป้อ
น้ำน้
หนาวห่ม
ำน้ำน้
หนาวเสียห่มนะห่ม
ำน้
ห่มนี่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  โอ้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  โอ้โอ้โอ้
ำไฟ
อืม
ไฟ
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 แปะแปะ
แปะ อุ้ย เหมือนกันเลย น่ารักเหมือนกันเลย
หนุ่ม
บอแมน
แมน
บอแมน
แมน
อืม
หนาว
หนาวอีห้องจะเขาหนาวห่มก็ละ เอาห่มดีวะห่มนาเดียห่มนาเดีย ห่มนาเดียนะอ่ะห่มนาเดีย
หนาว
นี่
หนาว
เอออ่ะห่ม เฮ้ยแปะ
แปะแปะ
แปะเสื้อ แปะ
แม่
จ้าแปะแปะ หอม หอมไหม
ผม
หอม จ้าที่แล้ว
3 กว่า
เอ้ยพอแล้วสำหรับ